มามวนเอาหายยามคอยออกหน้าเวที หัวบ่พวกเจ้าผู้สาวของฝ่ายไรนี่ย้อนว่าไม่เหตุจังสี เขาเลยเก่าคำอำลา ตลกห้องไห้ ในใจ บ่มีเพน กล้ำเกินฝืนเล่น ให้คนส่วนเส หาแต่คนหักคอย เขาสั่งเขาปล่อยเขาด่า มีเมียก็คือพี่บ้า เธอรับสภาพบ่ไหว น้ำตาตลกไหลตกใส่ไหม ขอโฟม พ่ออยากสิโตนเวทีให้คอ หักตาย หัวเตอหัวตึน
สายมาตาพีนะให้สั่งงานนั่นเนี่ย
เทน้องผู้เบิ่งทั้งหลายผู้บ่ว่าฝ่ายสิตาย
มึงยับ มึงยับมาทางนาแล้วก็สายมาตาพีน้ำลงไป
หัวใจสลายแล้วน้อ
ไปยืมมองนั้นเร็ว
ง ตลกอกหัก คนหาสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เฮ็ดอย่างมีคนหัวล้อขอบคุณครับ แต่ชีวิตจริงความรักถึงถิ่มลงทอ จบการแสดงแล้วน้องขอลง ไปนั่งห้อง ไห้ ครับผม โอ้ยขอบคุณพี่พ่อเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ขอเสียง เอฟ ซี นะคะ ผู้ใดถึงเลขเมื่อกี้เนี่ยขอมือเนี่ย
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
นั่นแหละสาดมาก
ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อฝาก พี่น้องปองปายสุขุสุขคน ให้พี่น้องอยู่ดีแม่ความเจ็บอย่าสุได้ความไข่อย่าสุมีเด้อ ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้เก่งบนเวที เฮ็ดอย่างมีคนหัวเราะแต่ชีวิตจริงความรักถูกทิ้งลงทอ แสดงแล้วน้องขอลง ไปนั่งห้องไห้
จัดมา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 เออจัดมาเลย ลงหลักลงหลักเมีย
เอาขอเสียง เอฟ ซี พี่เพชรสาพัฒน์ได้เร็
สวดสวดจังหวัดจะเข้าแน่ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับเนาะ
ว วันนี้ได้มาตุ่มมายามเอายาวแล้วพี่น้อง
ชวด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 ชว
แก้วนี้แด่ที่รักนะฮะ
ด
เชื่ออาลูกมาเต้นมา เฮ้ยเชื่อ แก้วนี้แด่ที่รักนะฮะอาลูกเต้นลูกเฮ้ยเชื่อ เฮ้ยเฮ้ย ฟอนลูกฟอน เทเหล้าขาวปักสองเท้าลงในแก้ว เมาอีกแล้วบักโซตายเทบ้านยัง คนอย่างเราเรานี่เลอคือลางวัน ดื่มให้มันสาใจไม่เคยแค่ เพราะว่าเขาเห็นเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่ารักแค่ ฉีกบ่ลงคนนอคนอย่าพันแปล ฉีกละแค่สองเราเขาทำลาย อธิบายได้ไหมใครลืมบอกโอ้บางอ่อนไม่กล้าตอบเลยใช่ไหม
เฮ้เฮ้เฮ้เชะ
เพราะความจริงเจ้าคือรู้แก่ใจ เงินเพิ่นหลายจังเอจิวคน รู้ใจ
เฮ้เฮ้เฮ้เชะเชะ
รับสมัครหาเครื่องหน้าเวทีนะฮะมาเร็วมาเร็ว ชะ อายเทบ้านที่พากันบอกว่าเด็กน้อยยังเฮนาไปคนแพ้แก่เขา นอกจากเราบ่มีผู้จริงใจกินให้มันเมาไม้สิหายลงคือน้ำเอาความจำที่มันทำให้ใจมนให้ลืมคนจังน้องที่เคยจ้องหักแหงตายแองแรงบดแหงแข่งกับเขาขอเอาที่ทางเมาสดเหล่าข้าวอยู่ทางนี้
เชะเชะ
ทำความดีไม่ขึ้นอยากให้มันมึนจะลืมโลกไป เลยวันน้องเข้าเรือนหอ อายบ่ท้อบ่กล้าไป เลยกลัวเห็นความช่วยเมย เลยนี้มาลอยเมา ขอเอาเรา เป็นเพื่อนยามตรม เราคมผสมความจำพี แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชม ฉลองใจ วันเขาสุขสันต์อีกแก้วนั้นจะเผาความช้ำตรมที่เหลืออีกสองสามกลมจะดื่มให้พ้นละพ้นละความลาวลาน บักโสตายเพราะคืนอายไทยเว้า ตอนน้องเจ้าเข้าพิธีแต่งงานวันเขาผูกคอต่อแขนไฟดื่มเหล้าแทนไฟไปทุกวันเหล้าแก้วนี้ดื่มอวยพรนงคา
เฮ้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 เชะ
ที่เหลือนอกนั้น จะดื่มมันเพื่อลืมเธอ
เฮ้เฮ้เชะมามามา
มาพี่น้องมาเร็วรับสมัครเครื่องไหนไปที่แล้วเร็วมาเร็ว รับสมัครหาเครื่องหน้าเวทีนะคะ สวดสวดนะครับผม
สวดสวดเด้อขอบคุณหลายๆกันเลยกันนะครับน้องฝ่ายนะครับโอ้สุดยอดไปเลย
แล้วก็ สวัสดีไอ้ไส้เป็นทางการนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากช่องของไอ้ายเด้อพี่เพชรสาพัฒน์เนาะแล้วก็
ครับผมเป็นยังไง ครับผม
นี่แหละไอ้ฮักไอ้แพงหลงมาน้ำกันมาฝากนะเด้อพี่น้องทั้งช่อง YouTube น้ำเคด้วยเปิดไฟสองแล้วก็ช่อง
ครับผม ครับ ครับผมครับ
YouTube ของไอ้น้ำ
ครับผมอ่ะไหนดู เอฟ ซี น้องฝ้ายหน่อยแล้ว สุดยอดสุดยอดเลย
เอา เอฟ ซี ไอไอเพชรนะเร็ว
มีบอลอีกเหรออ๋อ
บอก
ขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้อันนี้ลูกชายน้องฝ้ายนะครับมาด้วยแมนบอนอดีเนาะ
นั่นที่ เอฟ ซี น้อย เอฟซี
ไอ้พี่น้อยเนี่ยว้าย
น้อยแมนบุญ เอฟซี น้อย
ยอดไปเลย
นั่นแหละ
โอ้
โอ้อยู่ดีไม่แห้งสบายใจ
สบายใจครับผม
ดีใจหลายได้มาเจอพี่น้องปองไปไอ้เอ้ยห้าวนั่นที่พี่หนได้มาพอกันเนาะเออสุดยอดอะไร
เนาะ โอ้ยสุดยอดไปเลย นะครับก็ ต้องกลับขอบพระคุณนะครับเฮียบอลหรือพี่ตั้มด้วยเฮียตั้มนะครับแล้วก็
ใช่อ่าอ่าเฮียตั้มด้วยนะครับ
น้องยีนนะครับนะฮะแล้วก็คุณวายนะครับนะ
ครับผมใช่ ครับครับ
ก็ขอบคุณมากมายเลยก็แล้วกันที่จะลืมไม่ได้คือ
ครับผม
เอฟ ซี นะครับแฟนๆเพลงทุกๆท่านนะครับที่อยู่
อ่าแมนครับไป ใช่ครับ
ดาวเวท